สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการออกมารายงานข่าวแล้วก็เผยแพร่ภาพโชว์การฝึกซ้อมเติมน้ำมันกลางอากาศนะครับระหว่างทางด้านกองทัพสหรัฐและกองทัพมาเลเซียนะครับ ถ้าเป็นการฝึกซ้อมแบบปกติทั่วไปนั้นไม่น่าแปลกใจอะไรแต่ว่าสิ่งที่เหนือความคาดหมายเมื่อเครื่องบินบรรทุกน้ำมันของสหรัฐอเมริกานั้นเปิดโชว์เรื่องของการเติมน้ำมันกลางอากาศให้กับเครื่องบินรบรัสเซียนะครับอย่าง Su สามสิบนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องบินที่สังกัดกองทัพอากาศมาเลเซียสามลำเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ฐานทัพอากาศซูบังรัฐสลังงอประเทศมาเลเซียนะครับการรายงานข่าวดังกล่าวนั้นเป็นการแสดงให้เห็นนะครับถึงความใกล้ชิดอีกก้าวระหว่างกองทัพสหรัฐและกองทัพมาเลเซียเมื่อฝ่ายสหรัฐอเมริกาใจกว้างขั้นไฟเขียวให้เครื่องบินบรรทุกน้ำมัน เค ซี หนึ่งสามห้าเติมน้ำมันกลางอากาศให้เครื่องบินรบของรัสเซียอย่าง Su สามสิบ ของกองทัพมาเลเซียการฝึกซ้อมการเติมน้ำมันกลางอากาศครั้งแรกของมาเลเซียอ้างอิงจากสำนักงานข้อมูลการป้องกันประเทศของกองทัพสหรัฐพบว่าการแสดงฝึกโชว์ที่เรียกเสียงเป่าปากและความประทับใจให้เกิดขึ้นนั้นก็คือเมื่อวันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ฐานทัพอากาศซูบังรัฐสลังงอโดยเป็นการสาธิตโชว์พบว่าฝ่ายสหรัฐใช้เครื่องบินบรรทุกน้ำมัน เค ซี หนึ่งสามห้า จากกองกำลัง National Guard ของกองทัพอากาศรัฐวอชิงตันฝึกเติมน้ำมันกลางอากาศให้กับทางด้านเครื่องบินของกองทัพอากาศมาเลเซียสามลำซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเครื่องบินรบรุ่น Su สามสิบนะครับหลังการฝึกพบว่าทางหน่วยออกมาประกาศความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์โดยกล่าวผ่านแถลงการว่าการบินเครื่อง เค ซี หนึ่งสามห้า พร้อมกับเติมน้ำมันกลางอากาศเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้กับเครื่องบินของชาติพันธมิตรและก็บอกว่าระบบเติมน้ำมันทางอากาศสามารถที่จะออกแบบให้เติมเครื่องบินได้หลากหลายประเภทซึ่งเครื่องบินรบของรัสเซียอย่าง Su สามสิบ ก็เหมือนกับเครื่องบินอื่นๆที่มี ไอ เอฟ อาร์ Prop และต้องใช้งวงเพื่อเติมกลางอากาศโดยในวิดีโอที่มีการเผยแพร่นั้นเป็นการโชว์ฝึกซ้อมเติมน้ำมันกลางอากาศกับกองทัพอากาศมาเลเซียนี้เป็นภาพเครื่องบินบรรทุกน้ำมันสหรัฐอเมริกาลอยอยู่กลางอากาศและค่อยๆปล่อยงวงยาวยื่นออกไปด้านหลังและเครื่องบิน Su สามสิบ ของมาเลเซียที่บินอยู่ด้านหลังในลักษณะนิ่งรอสายงวงยาวที่กำลังยื่นไปหาและในที่สุดได้มีการเชื่อมต่อสำเร็จจากด้านหน้าของเครื่องอย่างงดงามโดยไม่มีความผิดพลาดก่อนที่จะปล่อยงวงกลับออกมาและยังมีฉากภายในห้องนักบินอเมริกันระหว่างเติมน้ำมันให้เห็นทั้งนี้เครื่องบินแทงเกอร์ เค ซี หนึ่งสามห้า มีถังน้ำมันสามารถบรรจุเชื้อเพลิงได้เกือบ เก้าหมื่น กิโลกรัมสื่อนั้นมีการรายงานนะครับว่าเครื่องบินบรรทุกน้ำมัน เค ซี หนึ่งสามห้า นั้นในอนาคตนี้จะมาพร้อมกับระบบเทคโนโลยี เอ ไอ ที่เรียกว่า Merlin Pilot และมีการกำหนดจะเริ่มใช้ในปีหน้าด้วยนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่เป็นเรื่องราวที่ก่อนหน้านี้ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่านี่ก็ทำให้เห็นว่าเครื่องบินของสหรัฐอเมริกากับเครื่องบินของรัสเซียเองจริงๆก็มีระบบบางส่วนนั้นที่สามารถที่จะจูนเข้าด้วยกันได้นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA Internews ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ